เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุด
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันที
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันทีผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวที่ยอม
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันทีผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวที่ยอม
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันทีผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวที่ยอม
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันทีผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวที่ยอม
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะ
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันที
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุด
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุด
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันทีผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวที่ยอม
เดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแล
เดินไปไกล มารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟน จะคอยดูแลคุณอย่างดี จะหยุดคุยกับทุกคนในทันที ผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวที่ยอม
เดินไปไกล มารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟน จะคอยดูแลคุณอย่างดี จะหยุดคุยกับทุกคนในทันที ผมสัญ
เมื่อแก๊งสามสาวอยากใส่ผ้าคลุมไหล่แบบสาวมหาลัย
ก็เลยไปจัดมาคนละสีคนละลายแบบตัวแม่เวอร์แล้วคือดูหน้าแต่ละคนคือตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นน่ะเฮ้ยแต่ว่ามันเก๋จริงสาวติดแกรมคือต้องมีเลยอ่ะเพราะว่าในวิทยาลัยแม่งไม่มีใครใส่เลยคือมีแค่พวกเราอ่ะทุกคน โอ้ยจะบ้าซื้อมาแต่ว่าพับไม่เป็นใส่ไม่เป็นงั้นใส่มั่วๆเลยละกันแต่เอาตรงๆนะเขินคนในวิทยาลัยมากเพราะว่ามันมีแค่พวกเราใส่อ่ะทุกคนจะบ้าคือมั่นเกินไปปะแล้วคือพ็อปอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะจริงๆคือเดินไปกินข้าวไปเขินไปเว้ยทุกคนเพราะไม่มีใครใส่เลยอ่ะมีแค่พวกเราแต่ก็ด้วยความที่เสียตังค์มาแล้วก็คือต้องใส่อ่ะ